จากการส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตข้าวเปลือก GAP ให้มีคุณภาพปลอดภัยต่อการบริโภค มักประสบปัญหาว่าโรงสีข้าวส่วนใหญ่นำข้าวเปลือก GAP ไปสีรวมกับข้าวทั่วไป ขณะที่โรงสีข้าวบางแห่งเองก็ยังไม่มีมาตรฐานกระบวนการผลิตตามหลักเกณฑ์วิธีการปฏิบัติที่ดีสำหรับโรงสีข้าว หรือ GMP ทำให้ข้าวเปลือก GAP และความตั้งใจผลิตข้าวคุณภาพของเกษตรกรหายไปจากห่วงโซ่การผลิตข้าวปลอดภัย ดังนั้นกรมการข้าวจึงสนับสนุนผู้ประกอบการโรงสีข้าวให้เข้าสู่ระบบการตรวจสอบและรับรองมาตรฐานโรงสีข้าวตามมาตรฐานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยใช้หลักเกณฑ์วิธีการปฏิบัติที่ดีสำหรับโรงสีข้าว หรือ GMP ซึ่งข้าวเปลือกที่ได้รับการรับรอง GAP แล้วจะผ่านเข้าสู่กระบวนการผลิตของโรงสีข้าว GMP ได้เป็นสินค้าข้าวคุณภาพที่ได้รับการรับรองผลิตภัณฑ์เครื่องหมาย Q ซึ่งจะช่วยยกระดับและพัฒนาโรงสีข้าวให้ได้มาตรฐาน มีความสะอาดปลอดภัย และสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคว่าสินค้า Q เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ ปลอดภัยต่อทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม รวมถึงสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปจนถึงเกษตรกรผู้ผลิตได้
อยากเชิญชวนสหกรณ์ทุกโรงที่มีโรงสี และก็เอกชนทุกโรงที่มีโรงสีนะ เข้าร่วมโครงการ GMP เพื่อพัฒนาคุณภาพของข้าว และเพื่อสุขภาพอนามัยของผู้บริโภคในการบริโภคข้าวที่ผ่านจากโรงสี GMP ครับ
สนใจขอการรับรองมาตรฐานโรงสีข้าว GMP และผลิตภัณฑ์ข้าว Q สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กรมการข้าว ศูนย์วิจัยข้าว หรือศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวใกล้บ้านท่าน